การทำสมาธิ ทำจิตให้สงบ ตั้งมั่น สิ่งที่เป็นอุปสรรค ขัดขวางจิตของเราก็คือ ความคิด คิดไปในสิ่งที่เราชอบ เราชัง หรือว่าคิดไปสเปะสปะ ฟุ้งซ่าน ในความรู้สึกที่มันหงุดหงิดใจ นึกสงสัยทุกเรื่อง สงสัยในเรื่องการปฏิบัติ เราทำอย่างไรจิตจะรู้ธรรมหรือเห็นธรรมเนี่ย ทำอย่างไรจิตจะสงบ ถ้าง่ายๆก็จะแบ่งเป็นสองอย่างว่า อุบายวิธีที่ให้จิตสงบ อย่างการทำสมาธิหรือเรียกสมถะ ให้เราคิดเป็นอารมณ์อันเดียวนั่นแหละ ถ้าเราคิดไปหลายๆอย่างแล้วก็ไม่สงบ ถ้าเราคิดอยู่ในอารมณ์อันเดียว เป็นพุทโธธัมโมสังโฆจะเหลือว่า พุทโธคำเดียว ในเบื้องต้นเราอาจจะสวดอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโน และหลายจบ ต่อมาเมื่อเหนื่อยขึ้นมาแล้วก็เหลือแค่บทอิติปิโส ต่อมาจิตมันเริ่มสงบขึ้นมาแล้วก็เหลือแต่ว่า พุทโธก็ได้ สุขโตก็ได้ เหลือคำใดคำหนึ่ง ก็เป็นอารมณ์เดียว ก็สงบนิ่ง แสดงว่าจิตของเราก็ผ่าน อุปสรรคขัดขวางไปได้จิตก็สงบ จิตที่สงบนิ่งๆนี่แหละ เราจะ มองเห็นธรรมชาติได้อย่างชัดเจน ซึ่งตามธรรมดาธรรมชาติก็มีความเกิดดับ อย่างลมหายใจของเราเห็นไหมว่าหายใจเข้าเกิดขึ้น ตั้งอยู่นิดหนึ่งหายใจออกก็ดับไปแล้ว ลมหายใจน้อยๆนี่แหละ ก็ทำให้กระบวนการร่างกายนี้อยู่ได้ แต่ต้องอาศัย ลมหายใจเข้าไปอีก เป็นออกซิเจนเข้าไป สำหรับปอดจะได้ฟอก เลือดที่เสียกลายเป็นเลือดที่ดีส่งไปหล่อเลี้ยงที่หัวใจ หัวใจก็สูบฉีดไปทั่วร่างกาย นั่นเลือดที่ไปเลี้ยงนั้นก็ กลับเข้ามาใหม่ที่ปอดก็หมุนเวียนอย่างนี้ ถ้ามีความสมดุลร่างกายก็อยู่ได้ ถ้าขาดความสมดุลขึ้นมาก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บ เกิดขึ้น มีความไม่เที่ยง ถ้าเรามีจิตที่สงบเราก็เห็น มีความเห็นชัดว่ามันเป็นธรรมชาติไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่ว่าทานนี้มันรวดเร็ว เมื่อเราเกิดมาธรรมชาติก็ส่วนใหญ่ธรรมชาติเป็นผู้สร้างขึ้นมาเลยนะ เขาสร้างอวัยวะน้อยใหญ่สร้างเส้นเลือด เส้นเอ็นทั้งหลายเขาเป็นคนสร้าง เมื่อเราปลูกต้นไม้น่ะต้นไม้เขาก็ โตของเขาแต่เราต้องให้ปุ๋ยให้น้ำดูแมลงป้องกันแสงแดด รดน้ำพรวนดินเขาก็เติบโตเขาเอง มนุษย์นี่ก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่เมื่อใจของเรามันยังไม่รู้เนี่ย ก็เกิดความยึดว่าเป็นเราหรือของเรา การทำสมาธิ จะช่วยได้มาก เมื่อเราก็โชคดีว่าพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงค้นพบสัจธรรมเลย ซึ่งไม่มีใครพบได้ในหนทางนี้ หนทางที่จะออกจากโลกเนี่ย เราจะเห็นหนทางที่อยู่ในโลกนี้ แต่หนทางที่อยู่ในโลกเกิดอุปสรรคขึ้นมาก็เดินทางก็ไม่ได้เหมือนกันนะ อุปสรรคในโลกนี้เขาก็มี แต่หนทางที่จะออกจากโลกนี้เนี่ย เราใช้ศีลสมาธิปัญญา ซึ่งมันต้องต่อสู้หลายอย่าง คนที่สู้ไม่ไหวก็จมอยู่ในโลกนี่แหละเวียนว่ายตายเกิด แต่เรานี่พยายาม ปฏิบัติไม่อยู่ใกล้ๆก็ พยายามเดินทางมาทำบุญ ถวาย ปัจจัยสี่ต่อพระสงฆ์ อันนี้ศรัทธาของเราที่มีเนี่ย มันแล่นไปแล้ว เมื่อศรัทธาของเรานี่ตั้งมั่นในความดี ในการ ทำบุญให้ทานเป็นปกติ มีการให้อภัยทานอยู่เสมอ เพราะคิดว่าคนเราที่เกิดความโลภความโกรธความหลงนั่นน่ะ ก็เพราะว่ากิเลส ไม่ใช่ตัวจิตของเขาหรอก จิตของเขาก็ถูกกิเลสหลอกมา เราจะไปโกรธเขาทำไมโกรธใคร เมื่อเขาอยู่ในอำนาจ ของคนที่ใหญ่โตกว่า คือกิเลส เราจะโกรธก็ไปโกรธกิเลส แต่เราก็จะทำกิเลสคนอื่นให้มันหมดไปไม่ได้อะ ถ้าสามารถทำได้พระพุทธเจ้า ทำให้คนในโลกนี้หมดกิเลสไปแล้วอะ อืม องค์บอกหนทางที่ปฏิบัติที่จะเอากิเลสออก แต่พระองค์ไม่ใช่จะเอากิเลสของเราออกไปด้วย แต่พระองค์ก็ช่วย เต็มความสามารถไม่มีใครยิ่งกว่าละเป็นสัตถาเทวมนุสสานังเป็นครูเป็นอาจารย์ผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายฉลาดในการสอน รู้ว่าจะสอนอย่างไร เพราะฉะนั้นพวกเราก็โชคดี ที่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า ศรัทธาในคำสั่งสอนของท่านศรัทธาในพระสงฆ์ เมื่อเรามีจิตใจที่ตรงอย่างนี้ เพียรพยายามสร้างความดี นะ ความดีที่เราทำเนี่ย จะอยู่ที่ไหนนะ จะอยู่ที่ใจ สิ่งที่เราทำแล้วจะเข้ามาอยู่ที่ใจ เป็นทรัพย์เป็นอริยะ แปลว่าประเสริฐห่างไกลจากข้าศึกทั้งหลาย ทุกวันนี้เห็นไหมว่า คนทำงานหน้าที่สูงสูง เป็นนักบินเป็นสจวตเป็น แอร์เป็นนัก บริหารเกี่ยวกับการบินก็พังทลายลงไปเนี่ยทรัพย์ข้างนอกไม่แน่นอน ที่มี กว่าจะเป็นนักบินได้ เป็นแอร์โฮสเตสได้ก็ยากลำบากมีความภูมิใจ แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยมันมีความไม่เที่ยงเหมือนกันเนี่ย เปลี่ยนแปลงได้ มันจะเปลี่ยนแปลงใน ร้อยปีมีครั้งหนึ่งแหละ ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนก็ลำบาก อันนี้การเปลี่ยนแปลงข้างนอก แต่มามองดูความเปลี่ยนแปลงข้างในก็คือร่างกายนี้ นะ มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเนี่ย มันเป็นอนิจจังอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตั้งหลักไว้ก่อน ไม่สร้างความดีเอาไว้ ไม่ภาวนาไม่มีปัญญาเรียนรู้ความเป็นจริง ไม่เดินอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเราจะพบกับความทุกข์ที่เรารอเราอยู่ สิ่งข้างนอกก็ไม่ได้มาแก้ความทุกข์อะไรของเราได้ เราต้องมีปัญญาที่จะต้องพิจารณา ถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนอันนี้เป็นสัจธรรม ทางตรงนี้เป็นทางที่เราจะเดิน ออกไปให้พ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิด นั่นก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกท่าน ที่มาทำบุญทำทาน เดินทางไกลๆเดินทางมาจากกรุงเทพ ด้วยจิตที่ศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โคนิสงฆ์อันยิ่งใหญ่ ที่เราได้ทำเป็นประจำความดีคือทานศีล ภาวนาที่เราปฏิบัติเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้ พบกับ ความสุขความเจริญทั้งหน้าที่การงานตลอดจน การปฏิบัติให้รู้ธรรมเห็นธรรมทุกๆท่าน นะเจริญพร